อ่า Bluebird zero one ครับ Charlie one five two ครับ V F R five two อ่า Whiskey Point อ่าอ่า correction ครับ Tango Point ครับ Squawk four one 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 request taxi
Four zero one go ahead.
อ่า Bluebird zero one request line up runway for take off ครับ
Line up runway one six via Bravo ครับ four zero one.
เอ่อ up runway one six via taxi via Bravo ครับ Bluebird zero one อ่า โอเค ได้ยินแล้วนะครับ
ครับ
อ่า โอเค วันนี้ลมค่อนข้าง cross runway ครับ left clear right clear ครับ อีชิดครับเอซ้ายปีกซ้ายบอลขวา head โบดอ่า ตั้งตัวให้ตรงกลางรันเวย์นะครับเร่งรอบหนึ่งพันปิดกระจก Bluebird zero one ready for departure.
Four zero one runway one six clear for takeoff.
Runway one six clear for take off ครับ Bluebird zero one โอเค มองไปไกลท้ายทางวิ่งครับ เห็นอะไรมุ่งหน้าไปตรงนั้น อ่ะเออคา power ไว้ ค่อยๆเติม power เข้าไป ค่อยๆเติม ค่อยๆเติม เอเติมเข้าไปอีก เติมเข้าไปอีก เติมเข้าไปอีก เอเออมือคา power ไว้ก่อนนะครับ เอ fifty fifty-five sixty rotate ดึงเข้าหาตัวให้เครื่องลอยขึ้น โอเค positive rate Bluebird zero one now airborne ครับ left turn direct to Tango Point.
Zero one report I G B.
Report again mission complete ครับ Bluebird zero one เสียงดังไปไหมลูก อ่าสามร้อย feet เลี้ยวซ้าย อ่า เดี๋ยว flap up ก่อน เอ flap up ครับ อ่าสามร้อย feet เลี้ยวซ้าย <coughs> ดูข้างนอกไว้ลูกดูข้างนอกไว้ เออ อย่าดูแต่ข้างใน ดูข้างนอกไว้ หัวบอปิ่มขอบฟ้าแสดงว่ามองไม่เห็นขอบฟ้า ใช่ไหม อ่า นั่นแหละ อ่า รักษาบอท่าไต่ไว้ แต่ถ้าไต่เราจะมองไม่เห็นขอบฟ้านะครับ เออเราอยู่ปิ่มปิ่มขอบฟ้าพอดีเลยนะเอเดี๋ยวเราไปที่ศาลากลางเออไปที่วัดพันท้ายเหมือนเดิม โอเคไหมลูก
ครับ
นะแล้วเดี๋ยวเราจะฝึกเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวครูจะขอทบทวนหน่อยนะ ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยวซ้ายและการเลี้ยวขวานะ
ครับ
โอเคไหมครับ
ครับ
แล้วครูจะเพิ่มความยากขึ้นมาคือ เลี้ยวซ้ายนะครับ ความสูงต้องไม่เสีย เลี้ยวขวาความสูงต้องไม่เสีย โอเคไหมลูก
ครับ
อ่า เลี้ยวขวาหน่อย เอ๊โน่น อ่าแต่ เดี๋ยวขวาหน่อยนี่ ตอนนี้ข้างล่างของเราข้างหน้าของเราเนี่ยก็คือ สระสวนน้ำ สวนน้ำพันท้ายนรสิงห์นะครับ เราจะรู้ได้ไงว่าเราอยู่เหนือสวนน้ำแล้วอ่าลองดูด้านข้างสิ เห็นไดโนเสาร์หรือเปล่า เห็นวัดหรือเปล่า อ่านั่นแหละอ่ะตอนนี้เราอยู่เหนือวัดแล้ว นะครับ โอเคความสูงสักหนึ่งพัน โอเคครับอ่านกหัวบอ อ่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มเลี้ยวซ้ายกันนะครับอ่าไหนลองเลี้ยวซ้ายสามร้อยหกสิบองศาให้ครูหน่อยสิ โอเคความสูงห้ามเสียนะ ความสูงห้ามเสียนะลูกเออดูดูขอบฟ้าไว้ดูขอบฟ้าไว้เออนี่แหละ ค่อยๆเลี้ยวดันไปข้างหน้าหน่อยดันหน้าหน่อยอ่านั่นแหละ เอความสูงเสียกันนิดนึงนะครับ เอดูเส้นขอบฟ้าไว้ให้เห็นเส้นขอบฟ้าเสมอ เห็นไหม เอเราอยู่เหนือวัด ยกมือไหว้หน่อย โอเค อ้าวดันไปข้างหน้าหน่อยเออนะความสูงเราเสียแล้วเนี่ยนะ ที่เราอยู่ที่ หนึ่งพัน ตอนนี้เราอยู่ที่ หนึ่พันหนึ่งร้อย แล้ว Uber zero one now over Tango Point ครับ one thousand one hundred feet ครับ for training เอลองฟังไหมข้างนอกเขาคุยอะไรกัน ทำไหมลูก
Nine one descend nine thousand feet Q N H one zero one three.
อ่าพ่อขึ้นตรง
Descend nine thousand ครับ zero one three นกแอร์ five Delta one
อ่าเลี้ยวขวาสามร้อยหกสิบองศาไป เอ้ยอย่าดึงเข้าหาตัวสิเออ งั้นเครื่องมันก็ขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะ ไหนลองปล่อยมือสิ อ่าเอ้ยไง โอเคอ่าป้าเลี้ยวขวานั่นแหละ นั่นแหละสวยงามมาก
นกแอร์ five five four climb flight level one three zero cancel level restriction.
Level one three zero cancel level restriction ครับ
เนี่ยนกแอร์เขาคุยกันอยู่
five five four ครับ
นะ อ่าโอเควันนี้อากาศสวยงามมากอ่ะปะ เดี๋ยวเรากลับสนามบินกันดีกว่าไปไหม อ่าไหนขึ้นตรงก่อน Uber zero one Mission Complete ครับ อาร์ ที บี
Bird zero one report again left downwind
Report again left downwind runway one six in use ครับ Bluebird zero one โอเคเอาตัวขนานคลองไว้บินให้ตัวทับคลองไว้ โอเคบินให้ตัวทับคลองไว้นะ ขวาหน่อย เอขึ้นตรง ตรงให้ตัวทับคลองไว้ ให้ตัวทับคลองไว้ อ่า เห็นคลองอยู่ด้านซ้ายไหม เห็นไหม อ่า รักษาตัวให้อยู่ทับคลองไว้ เอหาสนามบินเจอไหม มารอบสองแล้ว หาสนามบินเจอไหม <laughs> หาไม่เจอ <laughs> เอาอีกแล้ว โดนทำโทษแล้ว เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว สนุกจังเลยครูเพชรสนุกจังเลย ไหน ไหน <laughs> ยัง ยังไม่ถึง <laughs> หาสนามบินเจอไหมอ้าวอ้าว <laughs> ครูเพชรสนุกจังเลย <laughs> อ่า โอเค เลี้ยวขวาไปหน่อยลูก โอเค ขึ้นตรง ขึ้นตรง เอออ๋อ ไปตรงตรงนะ สนามบินอยู่ตรงหน้าเราเลย
อ๋อ
อ่า โอเค <laughs> โดนวิ่งนะ โอเคไหม
ค่ะ
ทำโทษนะ
ค่ะ
นะ โอเคครับ ตกลงกันแล้วนะ จับมือ โอเค ไป <laughs> ไม่มองครูแล้วเว้ยตอนนี้ อ่า แสดงว่านั่งเตี้ยไป เดี๋ยวครั้งหน้าครูจะให้นั่งสูงกว่านี้ โอเคไหมลูก เนาะ
ค่ะ
โอเค Bluebird zero one on left downwind ครับ full stop runway one six clear to land ครับ Bluebird zero one อ่า สิบห้า นิ้วหิ้วหัว ขั้วแปดสิบ นะครับ flap สิบ landing light on รักษา speed เจ็ดสิบ อ่า ไม่ต้องเกร็งนะลูก เดี๋ยวครูช่วยแล้วอันนี้ โอเคไหมอ่า ไม่ต้อง ไม่ต้องเกร็ง เออ เดี๋ยวครูช่วย เอ ค่อยๆเลี้ยวซ้าย เอ เลี้ยวซ้ายเข้าหารันเวย์ เอ มองข้างหน้า มองข้างหน้า มองข้างหน้าโอเค อ่ะ กลับตัว อ่า โอเค ไป ค่อยๆไป อ่ะ วันนี้เรียนโทก็คือเดี๋ยวครูจะให้เราลองแท็กซี่ดูนะครับแท็กซี่ก็คือการเคลื่อนตัวไปช้าๆบนพื้นทางวิ่งนะครับ
ครับ
มองไปไกลท้ายทางวิ่งเห็นอะไรมุ่งหน้าไปตรงนั้น แล้วเราใช้ rudder นะ อ่ะ ปล่อยมือได้ เอ ใช้ rudder ในการควบคุมทางนะครับ ถ้าเกิดเหยียบ rudder ไปทางด้านซ้าย เครื่องจะเลี้ยวซ้าย เห็นไหมลูก เหยียบ rudder ไปทางด้านขวา เครื่องจะเลี้ยวขวา เห็นไหมลูก เอ พยายามเอาตัวเราให้อยู่ตรงกลางรันเวย์ให้ได้ อ่า ไป เลี้ยวซ้ายหน่อย เหยียบซ้ายหน่อย เอมือไม่เกี่ยวนะ เอ นี่แหละเห็นไหมตัวอยู่กลางรันเวย์แล้วนี่แหละสวยงาม อ่ะเดี๋ยวซ้ายเหยียบซ้าย เอ้ยเหยียบอยู่ไหมเนี่ยเหยียบอยู่นะเอ อ่ะขึ้นตรง อ่าเลี้ยวขวาเหยียบขวา เอขึ้นตรง อ่าค่อยๆมาค่อยๆมาค่อยๆมา ค่อยๆมาอ่าโอเคเบรกได้ นั่นแหละ อ่า เราเบรกค้างไว้เบรกค้างไว้ เอรอบหนึ่งพันนะครับ mixture full lean หนึ่ง โอเคเรียบร้อยอ่าปิดวิทยุปิดวิทยุ